ข่าวดีนะครับของชาวลัคนาราศีตุลคือ วาสนาดวงการเงินการทองของคุณจะขยับเปลี่ยนแปลงในทางที่ดียิ่งขึ้น ที่ผมใช้คำว่าวาสนานั้นเพราะว่าดาววาสนาของคุณคือดาวศุกร์ดาวเจ้าตัวของคุณเองเนี่ย มันโคจรเป็นราชาโชค แล้วก็ไปลอยเด่นอยู่ในเรือนการงาน อยู่กับดาวเจ้าเรือนลาภะหรือดาวเจ้าเรือนลาภจึงเป็นช่วงที่คุณเองนั้นแสวงหาประโยชน์การเงินการทองต่างๆได้อย่างดี คุณฟังไม่ผิดครับ ดาวเจ้าตัวคุณไปเป็นราชาโชคแล้วอยู่ในภพลอยกลางฟ้าเขาเรียกเรือนกัมมะหรือภพกัมมะภพการงาน ทำให้มีโอกาสที่จะได้รับเงินรับโชคดีต่างๆยังรวมความไปถึงดาว อาทิตย์ที่ไปเป็น มหาจักรเป็นดาวที่มาจากเรือนลาภะหรือว่าเรือนลาภก็ไปอยู่กับดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนของคุณ นี่จึงเป็นคำพยากรณ์เป็นข่าวดีของชาวลัคนาราศีตุลว่าในช่วงนี้จะหยิบจับทำอะไรก็มักจะ ได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจอย่างแน่นอนนะครับจะได้เงินได้ทองอะไรที่ติดต่อไว้ติดต่อมาก่อนหน้านี้แล้วหรือกำลังเริ่มติดต่อก็จะสำเร็จสำฤทธิ์ผลได้ไม่ยากเลย นะครับแต่ นะครับมีข่าวดีเรื่องดีกับเรื่องที่ไม่ค่อยโอเคนักนั่นหมายความว่า ดาวความรักของคุณไปโคจรเป็นประแล้วก็ราชาโชคจริงอยู่อาจจะมีคนมาชอบพอมาถูกใจกัน นะครับคุณเองก็ปิ๊งเขาเขาเองก็ปิ๊งคุณหรือต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกอยากจะให้อีกคนนึงเข้ามาอยู่ร่วมในชีวิตหรือเป็นแฟนเป็นคนรักกันแต่ นะครับอาจจะไปเจอกับรักที่เป็นรักซ้อนก็ได้หรือไปเจอคนที่มีคู่อยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วก็มีความเป็นไปได้นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ผมพยากรณ์ให้ชาวลัคนาราศีตุลตรงนี้นะครับฟังแล้วก็จำกันไว้ให้แม่นแต่เรื่องพันเนี้ยมันบอกยากบางคนเขาก็ เจอคนที่ถูกใจแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะให้ความสัมพันธ์มันก้าวหน้าไปทางที่ดีนะครับจนบางทีก็ลืมไปเลยว่าเอ้ยอะไรที่จะมีผลกระทบต่อไปข้างหน้า หรือบางคนมีความรู้สึกว่าคบคนนี้แล้วมีความรู้สึกไม่แฮปปี้ไม่ค่อยสบายใจนะครับก็มีความรู้สึกอยากจะถอยห่างออกมานี่ก็มีความเป็นไปได้ทั้งสองประการ แต่อย่างไรก็ดีนี่แหละคือคำพยากรณ์นะครับที่เป็นทั้งข่าวดีข่าวไม่ดีของชาวลัคนาราศีตุลก็ขอให้ดูกันให้ละเอียดให้รอบคอบกันแล้วกันในส่วนของคำพยากรณ์ตรงนี้นะครับทุกท่านสามารถเข้าไปติดตามเพิ่มเติมได้ทาง แอปสีแดงนะครับ YouTube ของซินแสหมิงปัจจุบัน100นะครับ17ล้านวิวเข้าไปดูได้เลยนะครับมีให้ฟังทุกๆลัคนาราศีอันนี้ผมมา แยกย่อยเป็นพิเศษให้ฟังกันอีกหนึ่งช่องทางทาง TikTok ตรงนี้ ผมอยากจะบอกชาวลัคนาราศีตุลนะในช่วงจังหวะที่ดาวของคุณไปอยู่ในภพลอยกลางฟ้าเป็น ราชาโชค อยู่ในเรือนการงานเนี่ย ช่วงนี้ถ้ามีใครติดต่อประสานงานเข้ามาหรือคุณจะเริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะแม่งสำเร็จง่าย สำเร็จได้โดยง่ายเลยไม่ใช่เรื่องยากแล้วก็เป็นอะไรที่ทำให้ตัวของคุณเองนั้นมีสังคมแวดล้อมที่กว้างขึ้นด้วย นะครับนี่คือคำพยากรณ์โดยทั้งหมดนะซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านโชคดีนะครับอย่าลืมกดติดตามซินแสหมิงไว้ในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น ทาง TikTok นะครับทางแอปสีแดงแอปสีฟ้าทาง IG นะเข้าไปพบกันนะครับชื่อเดียวเลยซินแสหมิงขอให้ทุกท่านโชคดีไปก่อนสวัสดีครับ